ไปดูการขับเคลื่อนงานกันต่อในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้มีการติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและการเยี่ยมเยียนให้กำลังใจครอบครัวยากจน TPMAP ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่และคณะได้ลงพื้นที่ในพื้นที่ของอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและติดตามการดำเนินงานตามนโยบายขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการจัดทำผังภูมิสังคมเพื่อการบริหารจัดการน้ำในหมู่บ้านชุมชนแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนเข้าร่วมการประชุมณห้องประชุมชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอคลองท่อมสำหรับการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภออยากจะขอความร่วมมือให้ทางอำเภอได้ทำความเข้าใจกับบุคคลที่เกี่ยวข้องจากนั้นได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจรวมไปถึงให้ข้อคิดในการดำรงชีวิตแก่ครัวเรือนยากจนจากระบบ TPMAP จำนวน1ครัวเรือนในพื้นที่ตำบลคลองท่อม ใต้นะคะอำเภอคลองท่อมซึ่งก็มีการให้กำลังใจและสร้างเสริมทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิตพร้อมกันนี้ค่ะก็ได้มีการมอบถุงยังชีพให้แก่ครอบครัวที่ยากจนเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจและช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวในการดำรงชีพประจำวันและได้ติดตามเร่งรัดกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีพร้อมทั้งได้เยี่ยมเยียนกำลังใจครอบครัวครัวเรือนยากจน TPMAP ในพื้นที่อำเภอเหนือคลองอีกด้วยค่ะ